เข้าพรรษาเป็นเรื่องของพระ มาซื้อรถไปขับไปขี่กันนะจ๊ะเป็นเรื่องของโยมนะครับ <laughs> เจี๊ยบ อ่าวันนี้พบกับ รถตู้ วี ไอ พี รองสองแปดเก้านะครับจะพามาเดินมาชมนะครับ นี่ รถของเราอยู่ที่ ตลาดรถยนต์บางบัวทองสองแปดเก้าถนนสามสี่ศูนย์ อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับนี่ มาพร้อมสายฝนเลยนะครับนี่ พาท่านผู้ชมนะครับ มาดูรถตู้นะครับที่เรามีอยู่ตอนนี้นะครับนี่แถวหน้าก็จะเป็น อย่างคันนี้ก็เป็นโม่งอ่าอันนี้ All New นะครับเป็นปียี่สิบนะครับ คันนี้ปียี่สิบราคาอยู่ที่หนึ่งล้าน หนึ่งแสนกับเจ็ดหมื่นบาทนะครับนี่ ภายใน วี ไอ พี ดูดีเลยทีเดียวนะครับ คันนี้เป็น ประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดประตูก่อน ฝนมาพอดีเลยคันนี้ปียี่สิบนะครับ จะสดก็ได้จะผ่อนก็ดีนะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมเลย เดี๋ยวเปิด ประมาณนี้นะครับ ออกฝนมาฝนมา อ่ะ คันนี้เป็นยังไงคันนี้แวนจูรี่นะครับปีสิบแปดยังว่างอยู่นะครับยังรอเจ้าของอยู่นะครับคันนี้ปีสิบแปดมือเดียวป้ายแดงไม่น้อย อืม คันนี้ รถปีใหม่ไม่น้อยนะครับ ประตูปิดเปิดลงได้สองด้านนะครับนี่ นั่งแล้วดูดีเลยนะครับใครอยากดูดีรีบมาซื้อนะครับ <laughs> คันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ประวัติดีเครดิตดีฟรีดาวกันไปเลยนะครับ อ่ะ พาดู คร่าวๆเป็นน้ำจิ้มนะครับ ชอบคันไหนชอบสีไหนค่อย add ไลน์มานะครับที่เบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า แปด สอง เก้า สอง แปดนะครับ คันนี้เป็นปีสิบสี่ออโต้คันนี้ติดจองมีเจ้าของแล้วนะครับ <laughs> ที่ยังว่างก็คือคันนี้นะครับ ยังว่างมีหลายคันอยู่นะครับ นี่ All New ปียี่สิบ จัดทรงลงล้อมา สวยๆหล่อๆเลยนะครับคันนี้ แปดแสนกว่าบาทนะครับคันนี้แปดแสนกว่าแปดแสนกว่าครับพี่น้อง ปีคันนี้ปียี่สิบนะครับ ท่านใดที่อยากได้แบบนี้ก็ โทรติดต่อสอบถาม ได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเปิดไฟให้ดูครับนี่คันนี้เป็น แต่งแบบ แต่งแบบเรียบหรูดูดีนะครับคันนี้ อ่าสำหรับสายบรรทุกก็คันนี้เลย นะครับ สายบรรทุกก็คันนี้เลยนะครับ ก่อนที่มาสายบรรทุกมาดูคันนี้ให้จบก่อน <laughs> นี่ นี่นะครับ มีเบาะนั่งแบบ ห้าที่นั่งสบายๆนะครับไม่งออาผาดนะครับคันนี้ นี่ภายในแต่งมาใหม่ๆเลยนะครับ ภายในชุดแต่งแน่นๆเลยนะครับคันนี้ นี่ ไฟขึ้นลงมี อยากได้คันไหน ชอบคันไหนก็โทรมานะครับอย่างคันนี้ก็ สายบรรทุกนะครับ สายช่างสายบริษัท นะครับ ขนของส่งของคันนี้ตอบโจทย์นะครับ All New นะครับ คันนี้ตั้งอยู่เจ็ดแสนต้นๆนะครับ นี่ เถิบมาอีกนิดนึง เถิบมาอีกหน่อยนึง คันนี้ปีสิบเก้าครับผม คันนี้ปีสิบเก้านะครับ คันนี้ไฮไลท์อยู่ที่เกียร์ออโต้นะครับนี่ คันนี้ เพิ่งแต่งเสร็จ เมื่อวานนะครับนี่คันนี้ สดๆร้อนๆเลยครับเนี่ย <laughs> ยังร้อนอยู่เลย <laughs> ภายในยังแต่งมาร้อนๆเลย <laughs> คันนี้เกียร์ออโต้ นะครับ มาดูภายในกันอ้าว <laughs> นี่ คันนี้แบบสไตล์เรียบหรูดูดีนะครับนี่ คันนี้เป็นเบาะ วี ไอ พี เก้าที่นั่งนะครับ อ่าดูไฟก่อนนะครับ มองยังไงก็ดูแบบ เย็นตาสบายตาโอ้เบิ่งยังไงก็บ่เบื่อพี่น้อง ประมาณนี้ครับ ภายในจัดมา เต็มเลยนะครับ นี่ อะไรที่ดีอะไรที่สวยอะไรที่เด่น จะเห็นอยู่ในคันนี้หมดเลยนะครับผมนี่คันนี้ปี ปีสิบเก้าเกียร์ออโต้นะครับ ราคา แปดเก้าเก้านะครับคันนี้แปดเก้าเก้านะครับ บอกได้คำเดียวเลยนะครับคันนี้ ไม่ต้องต่อเลยนะครับ ราคานี้เจ็บแต่จบนะครับนี่ เชื่อผมเถอะครับคันนี้ ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับภายในแต่ง แต่งมากับมือเลยคันนี้ มือช่างนะ <laughs> <laughs> นี่ ปีสิบเก้าด้วย ตัวนี้เป็นโฉมสุดท้ายก่อนที่จะ เป็นโฉม All New นะครับ อ่ะก็ว่ากันไปนะครับชอบแบบไหนเบาะสามแถวสี่แถว หรือว่า สามแสนกว่าสี่แสนกว่า มีให้หมดแล้วนะครับมีเรามีให้หมดเลยนะครับแล้วแต่ คุณลูกค้าชอบแล้วแต่ท่านผู้ชมอยากได้นะครับ ดูม่วงน้อย สักหน่อยไหมอ่านี่ม่วงน้อยนะครับ ม่วงน้อยก็อยู่จอดเป็นแถวเลยนะครับ นี่ สีแบบ สวยๆสีแบบเจ็บๆนะครับนี่น้ำเงินแดงเทา นะครับ มีหลากหลายสีมากเลยนะครับนี่เป็นแถวยาวเลยนะครับประมาณ ยี่สิบกว่าคันนะครับนี่มาเลือกเอาเลยนะครับ สนใจแบบไหนนะครับ นี่แถวนี้จะเป็นโม่งน้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีหลากหลายสีมากเลยนะครับ วันนี้ถือโอกาสถ่ายแบบ รวมๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผม นี่ก็ยังมี สำหรับใดที่อยากได้แบบรถประหยัดน้ำมันเป็นเครื่อง สองพันเจ็ด แอล พี จี หรือว่า ซี เอ็น จี ก็มีนะครับจอดโซนนู้นนะครับ เรียกว่ามาที่รองสองแปดเก้านะครับ หนีไม่ออก <laughs> ถ้าท่านมาแล้วเราจะไม่ท่านกลับมือเปล่าแน่นอนนะครับ <laughs> แล้วเพราะว่ารถตู้เรามีตั้งแต่ราคาแสนกว่าบาท นะครับ จนถึงล้านกว่าบาทนะครับผม อ่า อ่ะไปดูคันไหนอีกครับ มานี่ดีกว่ามา พาไปดู พาไปดูหลังบ้านเราว่าช่างเขาทำอะไรอยู่ นะครับ ไอ้นู้นสายทำความสะอาด <laughs> นี่คันนี้รอแต่งนะครับ คันนี้เกียร์ออโต้นะครับรอแต่งครับผม ติดแอร์เสร็จแล้วคันนี้ก็ รอแต่งภายใน ติดแอร์เสร็จแล้วอ้าวเก็บผักไปไหนอีก อ้าว อ่านี่พามาดูหลังบ้านเลยนะครับนี่ คันนี้เป็นปี สิบแปดนะครับอย่างคันนี้เป็นปีสิบแปดนะครับ ดูทะเบียนซะก่อนครับโอ้โหทะเบียน ทะเบียน หกพัน นะครับ ทะเบียนคันนี้ก่อน ห้าหกเจ็ด ทะเบียนสวยนะครับ ว่าทะเบียนสวยแล้วมาดูภายใน อ๋อภายในกำลัง built-in อยู่นะครับ รออีกไม่เกินสองวันนะครับ นี่ เอาแบบเรียบๆนะครับ นี่ อ๋อคันนี้กำลัง ช่างไทยกำลังจัดทรงอยู่ วันนี้ถอดเสื้อเลยช่างเรา ถอดเสื้อเลยนะครับ อันนี้แต่งคันนี้ อันนี้ติดแอร์เรียบร้อยแล้ว นี่ ย้ายแอร์ไปข้างหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้คาดว่าประมาณสักห้าวันก็ คงสมบูรณ์นะครับเพราะว่า เราตัดมงตัดไม้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ ฝ่ายขายเรายังรออยู่นะครับยังว่างอยู่นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาเลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า แปด สอง เก้า สอง แปด นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับเรื่องรถตู้มือสองไว้ใจรองสองแปดเก้าได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ บายบายและสวัสดีครับ